นายกรัฐมนตรีคุณอนุทินนะครับบินลงไปที่อำเภอสงขลาที่จังหวัดสงขลานะฮะไม่ใช่อำเภอสงขลาจังหวัดสงขลานะครับเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพนางศศิพัฒน์สินสโมสรหรือผอ.ศศิพัฒน์นะครับที่ถูกชายคุ้มคลั่งทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ ทางคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะก็เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพนางศศิพัฒน์สินสโมสรหรือผอ.ศศิพัฒน์นะครับที่ทุกคนก็ร่วมสดุดีความกล้าและก็ความดีนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนพระตงประธานคีรีวัฒน์นะครับณวัดยุงทองอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาก็เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายคุ้มคลั่งนะครับใช้ปืนก่อเหตุภายในโรงเรียนเมื่อช่วง 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยมีคณะรัฐมนตรีลงไปร่วมพิธีนี้ด้วยนะครับท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าและก็ภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้ก็มีทางฝั่งของอาจารย์นฤมลนะครับก็ได้ลงไปเหมือนกันเพราะท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับได้ประกอบพิธีทอดผ้าไตรประธานจำนวน1ไตรนะครับและผ้าไตรพระราชทานจำนวน5ไตรจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเปิดโคมเพลิงพระราชทานพร้อมเชิญดอกไม้จันทร์พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและดอกไม้จันทร์ประธานของสมเด็จพระสังฆราชเข้าสู่พิธีนะครับโอกาสนี้นะครับทางนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยสำนักนายกรัฐมนตรีจำนวนเงิน1ล้านบาทและเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญากระทรวงยุติธรรมจำนวน 200,000 บาทแก่ครอบครัวสินสโมสรเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับโดยที่ผอ.ศศิพัฒน์นะครับก็ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางในฐานะครูผู้เสียสละ จากที่เราเห็นในความกล้าหาญที่ช่วงที่ผ่านมาที่ยอมเอาชีวิตเข้าแลกนะฮะเข้าไปเป็นตัวประกันแทนนักเรียนหญิงในช่วงที่เกิดเหตุชายคลุ้มคลั่งเข้ามา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
บุกเข้ามาในสถานศึกษาก่อนที่จะถูกยิงและได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ค่ะ อืม
ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวคณะครูและลูกศิษย์ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ ก็ได้เห็น
นะฮะ
ภาพนะคะบรรยากาศเป็นไปด้วยความอาลัยท่านผอ.ศศิพัฒน์กับวีรกรรมที่เสียสละอย่างคุณไกด์บอกแต่ว่า
นะ
ท้ายที่สุดก็เห็นใจครอบครัวเป็นที่สุดเลย สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
นะครับ
แล้วก็เนี่ยล่าสุดเลยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ยตำรวจสภ.ลาดหลุมแก้วอันนี้อีกเคสหนึ่งนะคะก็กำลังไล่ล่าเป็นชายคลั่งอีกแล้วนะคะแล้วก็โรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงนี้มีการสั่งหยุดการเรียนการสอนเร่งด่วนเลยตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา